คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวทุกคน ทุกคนในครอบครัวขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เคยต่อกันมาตั้งแต่อดีตแล้ว นี่ครับ ไม่มีใครเป็นผู้สร้างให้เราได้เห็นกัน ไม่มีใครเป็นผู้เนรมิตให้เราเห็นกัน กัมมุนาวัตติโลโกใช่ไหม เอาฟังธัมมะที่ผมบรรยายส่วนมากแล้วก็จะมาลงที่เนี้ย เพราะมันไม่รู้จะไปลงที่ไหนอีกแล้วหมดที่ลงนะ ต้องมาลงที่กัมมุนาวัตติโลโก ใครทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมนะเคยเห็นกันมาก็ต้องเห็นกันอีก นะเคยทำบุญร่วมกันมาก็ต้องมาทำบุญร่วมกันอีกเคยฟังธัมมะกันมาก็ต้องมาฟังธัมมะอีกเคยพูดธัมมะให้แก่กันอะไรกันมาก็ต้องมาพูดให้กันฟังอีก อันนี้แน่นอนนะฮะ คัมภีร์มหาปัฏฐาน จะช่วยเสริมปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทเรียนแค่ปัจจัยนะฮะ ปัจจัยกับปัจจุบันแต่ผมยังไม่เน้นคำว่าปัจจุบัน แต่เมื่อไปขึ้นถึงคัมภีร์มหาปัฏฐานเมื่อไร เมื่อนั้น เรื่องของปฏิจจสมุปบาททั้งหมดก็จะไปช่วยเสริมให้รู้ชัดให้รู้กว้างขวางให้รู้ละเอียดมากยิ่งกว่านี้อีกเยอะแยะ ฉะนั้นเวลาพูดผมก็ต้องเอาเหตุผลในประธานนะมาพูดให้ฟังไว้ บางครั้งจะเห็นว่ามันไม่มีเลยอารัมมณปัจจัย <laughs> นะไม่มีแต่ธรรมทั้งหลายนะฮะ ธัมมะทั้งหลายเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันเป็นลูกโซ่ครับ นะพูดตรงนี้ก็ถึงตรงโน้นพูดตรงโน้นก็ถึงตรงนี้ถึงกันหมดนะครับเว้นแต่เพียงว่าเราจะมีปัญญาไปอย่างรู้ถึงอย่างที่พระเจ้าตรัสสอนไม่เท่านั้นเองเพราะเราไม่มีปัญญาอย่างรู้ถึงเราบอกมันคนละเรื่องกันที่จริงเป็นเรื่องเดียวกัน นั้นผมจึงสรุปได้นะครับว่าธัมมะที่เราเรียน <laughs> เรื่องของขันธ์ห้าเท่านั้นครับ พ้นจากขันธ์ห้าและจบหมดทุกประตูทุกทาง หมดเลยฮะ แล้วที่เราต้องเรียนกันอย่างเรียนซึ้งๆนี่ก็เพราะว่าเราเรียนขันธ์ห้าในแง่ของปัจจัย ในแง่ของเหตุปัจจัย ในแง่ของเหตุผลโอ้เยอะแยะหมดหลายด้านนะครับ นะถ้าไม่มีขันธ์ห้าจะเอาอะไรไปทำบาป ใช่ปะนั้นคนทำบาปก็คือผู้ได้แก่ขันธ์ห้าเองที่ทำบาปไม่มีขันธ์ห้าจะเอาอะไรไปทำบุญ นั้นผู้ที่รับบุญก็คือขันธ์ห้านั่นเอง พ้นจากขันธ์ห้าไหมครับ ไม่พ้นเลย ดังนั้นเหตุปัจจัยที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าเหตุปัจจัยของขันธ์ห้านะ เอาตกลง นะฆานประสาทชิวหาประสาท ชิวหาประสาทก็ชื่อว่าชิวหายตนะใช่ไหมเพราะมี กรรมชรูปคือชิวหาประสาท เพราะมี อายตนะภายนอกคือ ละสารมรสต่างๆนั้นรสต่างๆเนี่ยมันต่อกันกับชิวหาประสาท แล้วชิวหาวิญญาณก็เกิดรู้รสตรงนั้นทันที ระหว่างชิวหาประสาทกับชิวหา ประสาทกับรสารมณ์ต่อกันเกิดชิวหาวิญญาณรู้ความเป็นจริงของ รสตรงนั้น ความต่อกันตรงนั้นแหละเรียกกันว่าชิวหายตนะ เรียกว่าชิวหายตนะ ดมมาตั้งนานเนี่ยเพิ่งรู้วันนี้ <laughs> ใช่ไหม ดมมาตั้งนานเพิ่งรู้วันนี้ดูมาตั้งนานก็เพิ่งรู้วันนี้ฟังมาตั้งนานก็เพิ่งรู้วันนี้ดมมาตั้งนานก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าอ๋อนี่มันเป็นเรื่องของอายตนะชัดๆไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของตัวเราและไม่ใช่เรื่องของเราเลย อันนี้ก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานะครับ ฉะนั้น ขันธ์ห้า อายตนะ12 แล้วก็ ธาตุ18อินทรีย์22ปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เขาเรียกกันว่าวิปัสสนาภูมิ ปัญญาที่เขาไปรู้ความเป็นจริงของการเห็นเบื้องหลังของการเห็นนั้นก็คือมี จักขุประสาท มีรูปารมณ์มีจักขุวิญญาณมาทำหน้าที่เห็นที่อายตนะต่อกัน ไม่เห็นมีเราไม่เห็นมีตัวเราไม่เห็นมีของเรามีแต่รูปรูปคืออะไรครับจักขุประสาท รูปารมณ์นามคืออะไรครับจักขุวิญญาณเห็นไหมครับ นั้นต่อกันของรูปของนาม ไม่ใช่เราเห็นเป็นเรื่องของการต่อกันของรูปของนาม นามอะไรนาม นามคืออะไร นามเห็นนะ แต่เราไม่รู้ความเป็นจริงอะ เราไม่รู้ความเป็นจริงว่านามเห็นก็คือเราเห็นนามเห็นนี่ชื่ออะไรชื่อว่าจักขุวิญญาณ ดังนั้นการเห็นไม่มีเราเห็นใครเห็นนามเห็นนามเห็นนี่มีชื่ออะไรนามมีชื่อว่าจักขุวิญญาณจักขุวิญญาณเห็นได้ด้วยอะไรมีจักขุประสาทต่อกันกับรูปารมณ์เมื่อจักขุประสาทต่อรูปารมณ์นามเห็นก็อาศัยการระวางต่อกันของจักขุประสาทกับรูปารมณ์นั่นแหละทำหน้าที่เห็น นั้นการเห็นถามว่าใครเห็น เห็นไหมฮะ นามเห็นไม่ใช่เราเห็นนามเห็นนี่ชื่ออะไร นามเห็นนี่มีชื่อว่าจักขุวิญญาณจักขุวิญญาณเห็นได้ด้วยอะไรเห็นได้ด้วยจักขุประสาทกับรูปารมณ์ต่อกัน เนี่ยครับ มันปราศจากเราปราศจากตัวเราปราศจากเป็นของเรา แต่เขาก็สอนกันนะ ว่าเห็นก็ให้รู้สักว่าเห็น เห็นไหมเห็นก็ให้ทำใจว่าสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าแปลว่าอะไร ไม่รู้ นะเมื่อไม่รู้สักแต่ว่าเนี่ยจะพ้นทุกข์ได้ยังไงเพราะมันเป็นอวิชชา เห็นก็สักแต่ว่าเห็น มันต้องชัดลงไปสิครับ เห็นก็รู้ว่านามเห็นนามเห็นนี่มีชื่ออะไรนี่มีชื่อว่าจักขุวิญญาณนามเห็นนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรอาศัยจักขุประสาทต่อกับรูปารมณ์นามเห็นมาอาศัยเห็นที่นั้นการเห็นในขณะนั้นจึงมีทั้งรูปคือจักขุประสาทกับรูปารมณ์ มีนามเป็นผู้เห็นนั้นการเห็นนี่มีแต่รูปกับนามรู้ด้วยว่ารูปอะไร นามอะไรตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ดังนั้นการทำวิปัสสนาทุกวันนี้เขาสอนไงเห็นก็ให้รู้ว่าสักแต่ว่าเห็นโธ่แล้วจะไปรู้อะไรนะใช่ว่า ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ก็เห็นก็ไม่รู้ว่าเห็นนะเห็นอะไร ใครเห็นก็ไม่รู้แล้วมันจะพ้นจากอวิชชาได้ไง ก็ตกลงดองอวิชชาไว้ตรงที่สักแต่ว่าเห็น พ้นอวิชชาไหมครับ โว้อุตส่าห์สอนมาซะอย่างดี เห็นก็ให้สักแต่ว่าเห็น เอาละมันพ้นจากเราตัวเราแล้วไปเจออวิชชาคอยอยู่ <laughs> ปัญญามันไม่เกิดจะพ้นอวิชชาได้ไงล่ะครับ นั่นการเห็นน่ะต้องมีปัญญาไปรู้ความเห็นตรงนั้นว่าใครเห็น อาศัยอะไรเห็น นี่ครับ นาเบื้องต้นก็เห็นก็ให้รู้ว่านามเห็น ไม่ใช่เราเห็นนี่ถอนอัตตาแล้ว รู้เหตุปัจจัยอีกเห็นนี่เกิดขึ้นได้ด้วยอะไร มีจักขุประสาทมีรูปอารมณ์ต่อกัน การเห็นจะเกิดขึ้นนี่เห็นด้วยรู้ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเห็นด้วย นี่แหละครับคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เห็นว่าสักแต่ว่าเห็น สอนให้เห็นก็รู้ว่าใครเห็น การเห็นครั้งนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุอะไรปัจจัยอะไรตรงนี้ต่างหากเราที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นะอ้าวตกลง ชิวหายตนะทราบแล้วนะครับ นะฉะนั้นทุกครั้งนี่ก็ว่างๆก็ใส่ปั๊บนะรสเกิดแล้วรู้สึกเปรี้ยวรู้สึกหวานอ๋อนี่เองชิวหายตนะ <laughs> มันต่อกันอะไร เรายกอะไรใส่ปากรสารม ยกรสารมใส่ปาก ที่ปากเรามีชิวหาประสาท ชิวหาประสาท ต่อกันกับรสารมชิวหาวิญญาณก็เกิดตรงนี้เราเรียกกันว่าชิวหายตนะเราเรียนอายตนะ นะก็ต้องตอบอายตนะ นะ เอาเป็นว่า เราท่านทั้งหลายนะเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนะ เอานี่คือความเข้าใจ ของอายตนะ ภายในกับภายนอก นะ คราวนี้เมื่ออายตนะ ทำหน้าที่ต่อกัน จะ ทำหน้าที่ต่อให้ วิญญาณก็เกิด ทำหน้าที่เห็นได้ยินรับกลิ่นรู้รสรับการสัมผัส อันนี้เป็นประวัติวิญญาณนะครับ เห็นได้ยินรับกลิ่นรับรสและการสัมผัสเนี่ยเป็นประวัติวิญญาณนะฮะไม่ใช่ปฏิสนธิวิญญาณนะครับ ดังนั้นการต่อกันระหว่าง อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก ก็เป็นผลให้เกิด การเห็นการได้ยินรับกลิ่นรสการสัมผัส เมื่อมีการเห็นเกิดขึ้น ถามว่าอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดการเห็น เฉพาะเห็นอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับอายตนะเลยต่อไปนี้ เบื้องหลังของการเห็น ต้องมีผัสสะ รับกระทบอารมณ์ให้การเห็นจึงเกิดได้ครับ นี่ค่ะละเอียดถึงขนาดนี้ เราว่าเมื่อมีจักขุประสาทเมื่อมีรูปอารมณ์จักขุประสาทกับรูปอารมณ์มาต่อกัน จักขุวิญญาณที่ทำหน้าที่เห็นเบื้องหลังของการเห็นแล้วครับ มีผัสสะรับกระทบ มีเวทนาเสวยอารมณ์ ฉะนั้นเราต้องศึกษารายละเอียดอีกว่าเบื้องหลังของการเห็นนั้นมีอะไรทำให้เกิดการเห็น นอกจากมีอายตนะแล้วยังมีผัสสะรับกระทบยังมีเวทนาเสวยอารมณ์เมื่อเวทนาเสวยอารมณ์ก็ยังมีตัณหา เข้าไป อาศัยเวทนานั่นอีกที ฉะนั้นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาต่อไปนั่นก็คือเรื่องผัสสะเป็นปัจจัยแก่ เวทนาเรื่องศึกษาต่อไปคือเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหา เรื่องต่อไปคือตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน ทำบาปมาทำกันตรงนี้ ทำบาปมาทำกันตรงถึงอุปาทานแล้ว นะทำบุญทำบาปนี่ถึงอุปาทานแล้วครับถ้ายังไม่ถึงอุปาทานยังทำบุญทำบาปกันไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นเราต้องศึกษาเรื่องของการ เกี่ยวข้องกันกับชีวิตเรา ตอนนี้เราทราบแล้วนะฮะสลายตนะ สลายตนะทำหน้าที่ต่อ วิญญาณจึงทำหน้าที่เห็นได้ยินรับกลิ่นรสรับรสและการสัมผัส ต่อไปเราจะศึกษาเรื่อง ผัสสะ ที่รับกระทบให้กับ วิญญาณ ผัสสะ จะเป็นปัจจัยแก่เวทนา นะครับ อาส่วนที่6นะฮะเป็นมนายตนะ ครับ มนายตนะก็คือ นะฮะ อารมณ์ภายใน ขออภัย ตำแหน่งของภายในเนี่ยมันจะมีทั้งรูปมีทั้งนามจะเอาไว้ก่อน นะจะเอาไว้ก่อนวันนี้เอาที่ง่ายๆไว้ก่อน นะมนายตนะ นะกับธรรมายตนะมาต่อกัน นะฮะมนายตนะนี่ก็คือ นะ ก็คือใจ ใจตัวนี้คืออะไร มโนทวาร ใจตัวนี้นะเป็นมโนทวาร นะแล้วก็ธรรมารมณ์ มโนทวารกับธรรมารมณ์ต่อกัน นะฮะมโนวิญญาณก็เกิดขึ้นทันทีเอาอธิบายต่อก็ได้นะครับ นะ มโนทวารนะครับ ที่ทำหน้าที่ เป็นภวังค์ ภวังคจิตมีทั้งหมด19อันประกอบไปด้วยมหาวิบาก8นะ แล้วก็อเหตุกะ2รวมเป็น10นะแล้วก็มหคตวิบากอีก9นะตอนนี้ เอาเป็น19ก็เหลือ เอาก็มีประกอบด้วยอเหตุกะ วิบากที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิในใบภูมิหนึ่งในเหตุกะที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิในสุคติแต่ใบบ้าบอดหนวก1 2แล้วนะฮะมหาวิบาก8รวมเป็น10และมหาวิบากอีก9รวมเป็น19 19ดวงเนี้ยดวงใดดวงหนึ่งทำหน้าที่ไปสนธิดวงนั้นเป็นมโนทวาร นี่เป็นอายตนะภายใน ส่วนอายตนะภายนอกคือธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ประกอบไปด้วย อารมณ์ที่ปรากฏทางใจโดยเฉพาะ นะฮะ ก็มี นะจิต89เจตสิก52สุขุมรูป16บัญญัติ1นิพพาน1นี่เป็นธรรมารมณ์ อารมณ์ที่รู้ด้วยใจ ต่อกันเมื่อไรมโนวิญญาณก็ทำหน้าที่รู้อารมณ์นั้น รู้อารมณ์ทางใจนะฮะเมื่อกี้เรารู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะฮะการรู้อารมณ์ทางใจก็คือมีมโนทวารต่อกับธรรมารมณ์ดังกล่าวแล้วนะฮะจิต89เจตสิก52สุขุมรูป16บัญญัติอารมณ์นิพพาน1เนี่ยเป็นธรรมารมณ์ เป็นธรรมารมณ์ ต่อกันเมื่อไร การรู้ทางใจก็เกิดขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย ความรู้ทางใจเกิดขึ้นตรงนี้เลยเรียกว่ามโนวิญญาณ ว่าโดยยตนะเราเรียกกันว่าธรรมายตนะเอาครบ6แล้วนะฮะ ครบ6แล้วนะฮะ นั่นเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ย ทั้ง จักขุวิญญาณ นะจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณและมโนวิญญาณ6นี้ รู้อารมณ์ขึ้นมาได้อาศัยผัสสะ รับกระทบให้ เมื่อผัสสะรับกระทบให้ผัสสะก็เป็นปัจจัยแก่เวทนาเราจะศึกษาคราวต่อไปเรื่องผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนาครับสำหรับวันนี้พอสมควรกับเวลาแล้วครับขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพท่านอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านครับ ช่วงเวลาของการศึกษา พอจะประสานกันอย่างต่อเนื่องได้ไหม7 วัน หรือ6 วันนะ6 วันพบกันทีหนึ่ง จากการบรรยายเรื่องธัมมะ17 คัมภีร์ แล้วก็เป็น ส่วนของชีวิตด้วยกันทั้งหมด ใน17คัมภีร์นั่นก็เป็นเรื่องของ ขันธ์ห้าทั้งหมดถ้าเรา จะสรุปนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้จักขันธ์ห้าก็คงสรุปไม่ลง แล้วก็ยังจะมองเห็นว่า มัน ยากเย็นเข็ญใจ โดยเฉพาะศัพท์แสงที่เราออกมาใช้ อย่างคราวที่แล้วก็สรายตนะ เป็นปัจจัยแก่ผัสสะ ใช่ไหมครับ นะพอบอกสรายตนะก็ ไม่รู้เรื่องเลย นะ แต่ คำคำนี้ หรือจะเป็นคำไหนก็ตามนะครับ ถ้าเป็นบาลี เป็นภาษาของพระพุทธเจ้าให้จำไว้เลยว่ามันจะค่อยๆหายไปหายไปหายไป จนกระทั่งหมดไม่เหลือเลย ที่ว่าหมดพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็คือหมดคำสอนของพระพุทธเจ้า ความหมดคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือหมดบาลี เข้าใจไหมฮะ หมดภาษาบาลี ฉะนั้นเราจะต้องตั้งข้อสังเกต คำพูดใดนี่พูดเป็นภาษาชาวบ้านนะ ถ้าเป็นภาษาอย่างที่พระพุทธเจ้าเราใช้ยกย่องอยู่ ภาษิตใด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ จะค่อยๆหายไปหายไปเรื่อยๆหายไปทีเล็กทีน้อย ลองทบทวนดูนะครับ ลองทบทวนดูคำใดบ้างที่มันหายสาบสูญไปเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า อภิธรรมเนี่ย จะหมดก่อน และอภิธรรมเนี่ยจะหมดคัมภีร์มหาปัฏฐานก่อน ถ้าปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงมหาปัฏฐานนี่ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องเลย แล้วที่สำคัญก็คือ อภิธรรมเนี่ย หมดความรู้สึกว่าสิ่งจำเป็นแก่ชีวิตเรา แต่อภิธรรมไปกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ตาย ตอนนี้อภิธรรมเป็นมรดกของผู้ตาย ถ้าใครตายก็ต้องสวดพระอภิธรรม ฉะนั้นฐานะของอภิธรรมเป็นไงครับล้นจาก ของผู้มีชีวิตไปอยู่กับผู้ไม่มีชีวิต ถ้าเราไม่ตั้งข้อสังเกตเราจะไม่ทราบ แต่ถ้าเราตั้งข้อสังเกตใช่ ใช่ การที่เราได้ มีคำสอนของพระพุทธเจ้า ศีลสมาธิปัญญา อารมณ์ของปัญญาก็จะหมดก่อน อารมณ์ที่ทำให้เกิดปัญญาเนี่ยจะหมดก่อน อารมณ์ที่ทำให้เกิดสมาธิ นะค่อยๆจางหายไปนะสังเกตไหมนะฮะ สมาธิเดี๋ยวนี้ไม่มีใครสอน ไม่มีสำนักปฏิบัติธรรมะสมาธิ มีแต่สำนักปฏิบัติธรรม สำนักวิปัสสนา และวิปัสสนาก็ไม่มีวิปัสสนา <laughs> มีแต่สมาธิ ดังนั้นเราจะหาคำว่าสมาธิที่เป็นสมาธิหายากแล้วนะครับ แล้วที่ว่าวิปัสสนาก็เป็นสมาธิแล้วที่เป็นสมาธิก็ไม่ใช่สมาธิอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน กลับกลายเป็นสมาธิแบบประยุกต์หมด ประยุกต์หมด แม้สมาธิก็ของจริงก็ค่อยๆหายไปหายไป ถ้าหากว่าเราไม่เรียน มหาสติปัฏฐานสูตรนะฮะ ถ้าไม่เรียนมหาสติปัฏฐานสูตรเราจะไม่รู้เลยว่าสมาธิ กับวิปัสสนาแตกต่างกันอย่างไร แต่ถ้าเราเรียนมหาสติปัฏฐานสูตรเราจะรู้ว่าสมาธิ นี่เป็นวิปัสสนา แล้วทางเดินของสมาธิจะมาเชื่อมกัน อยู่ตรงที่ กายในกาย มาที่กายในกายมาเชื่อมกันตรงนี้ ถ้าสมาธิใดไม่มาเชื่อมกันกับ อิติอัฏฐตังวากายเยกายานุปัสสีวิหรติ ถ้าไม่มาเชื่อมกันตรงนี้ คนละที่คนละทางเลยครับ แต่ถ้าหากว่าสมาธิใด มีคำสรุปอย่างที่พระเจ้าสรุปไว้ ว่าอิติอัจฉตังวากายเยกายานุปัสสีวิหรติ อันนั้นยังเป็นของพระพุทธเจ้าอยู่
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณจีรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุในศรัทธาของคุณจีรภาธีรวุฒิและครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณจีรภาธีรวุฒิและครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต